สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำ เควสหลักของเกม The Sims freeplay กันต่อนะคะ เป็น เควสนี้เลย อย่างแรกเนี่ยเขาก็ให้เราไปที่สวนสาธารณะ พอมาถึงแล้วนะคะ ก็กดที่กล้องส่องดูดาว เลือกคำสั่ง หนึ่งนาที สามสิบ วินาที ต่อไปนะคะ ก็ให้เรากลับบ้าน กดคุยกับเอเลี่ยนนะคะ เลือกคำสั่ง Be Nice ที่เป็น หนึ่ง นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดคุยกับเอเลี่ยน จนเปลี่ยนสถานะเป็น friend เลือกคำสั่งเดิมนะคะ ที่เป็น หนึ่ง นาที ต่อไปนะคะ ก็ให้เราไปที่สวนสาธารณะ แล้วก็ให้เราไปกดที่กล่องกระดาษนะคะ เลือกคำสั่งอันนี้นะคะ ที่เป็น เก้าชั่วโมง สามสิบ นาที ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากดคุยกับเอเลี่ยนจนกว่าจะเปลี่ยนสถานะเป็น Best Friend กด Be Nice นะคะ ที่เป็น หนึ่ง นาที อ่า ให้สถานะเปลี่ยนเป็น Best Friend แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เรากลับบ้าน พอกลับมาถึงแล้วนะคะ ก็ให้กดที่คอมพิวเตอร์ เลือกคำสั่งอันนี้นะคะ ที่เป็น สี่ นาที ต่อไปนะคะเขาก็ให้เรากดคุยกับเอเลี่ยน เลือกคำสั่งอันนี้นะคะ ที่เป็นหนึ่งนาที ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าในหมวดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ให้ครบ หนึ่งหมื่นหกพัน หมวดนี้นะคะ ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราไปกดที่แปลงปลูกผัก เลือกปลูกอะไรก็ได้นะคะ ที่มีสัญลักษณ์รูปผักกินคนแบบนี้นะคะ เลือกอันนี้นะคะ ที่เป็นสามนาที ต่อไปนะคะเขาก็ให้เราไปกดที่ชั้นวางหนังสือ เลือกคำสั่งอันนี้นะคะ ที่เป็น สิบสอง ชั่วโมง ต่อไปนะคะ ก็ให้กดคุยกับเอเลี่ยน เลือกคำสั่งอันนี้นะคะ ที่เป็น สิบ วินาที นะคะ ก็ให้ซิมของเรากดคุยกัน เอาเป็นซิมที่มีคู่รักนะคะ แล้วก็แต่งงานแล้วนะคะ เลือกกดอันนี้นะคะ ที่เป็น ห้า นาที ต่อไปนะคะ ก็ให้เรากดที่เตียง เลือกคำสั่งอันนี้นะคะ ที่เป็น หก ชั่วโมง สามสิบ นาที ต่อไปนะคะก็ให้เรากดคุยกับเอเลี่ยน เลือกคำสั่งอันนี้นะคะที่เป็น สิบ วินาทีข้างล่าง ต่อไปนะคะก็ให้เรากดที่สเตอริโอนะคะ คือเครื่องเสียงนะคะ กดเลือกอันนี้นะคะที่เป็น สอง นาที ยี่สิบสี่ วินาที อ่า เควสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ